จะดีชั่วตัวเราเท่านั้นสร้างบุญติดตามกรรมติดตนทุกหนแห่งกราบสวัสดีพี่น้องที่เคารพรักวันนี้มาพบเจอกับผมเช่นเคยครับรายการอำนาจกับพระเครื่องและเรื่องเล่ารายการนี้มีแต่สาระดีๆมาแบ่งปันพี่น้องเช่นเคยเหมือนทุกวัน สำหรับวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเหรียญรุ่นแรกของพระบัวเข็มแห่งวัดสระบ่อแก้วจังหวัดแพร่นะ ซึ่งเหรียญรุ่นนี้ถูกจัดสร้างขึ้นมาในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบแปด โดยพระอาจารย์อูปัญญาสิรินันทะอดีตเจ้าอาวาสเนี่ยท่านจัดสร้างขึ้นมาเพื่อแจกเป็นที่ระลึก นะครับในงานฉลองพระบรมธาตุ โดยในพิธีพุทธาภิเษกได้นิมนต์พระเถระเกจิทั้งชาวไทยชาวพม่ามาร่วมกันอธิษฐานจิตเยอะแยะมากมายเลยพี่น้องนะจำนวนการจัดสร้างนี่ก็ เนื้อเงินสร้างหนึ่งร้อยแปดเหรียญนะครับนวโลหะสร้างอีกหนึ่งร้อยแปดเหรียญแล้วก็เนื้อทองแดงสร้างอีก ห้าพัน เหรียญเท่านั้นเองซึ่งเหรียญพระบัวเข็มรุ่นแรกหรือพระอุปคุตแห่งวัดสระบ่อแก้วนี่ต้องบอกเลยว่าปัจจุบันหาชมยากมาก อ่าเขาว่ากันว่ามีพุทธคุณทางด้านเมตตาโชคลาภสูงนะ เป็นที่เสาะแสวงหาของคนในพื้นที่แล้วก็ เขตจังหวัดใกล้เคียงเออ วัดสระบ่อแก้วหรือวัดจงกลางนี่ถือว่าจะมีศิลปะแบบพม่าโดยตรงนะ ซึ่งสมัยก่อนชาวพม่าสามเผ่าเนี่ยได้สร้างไว้ปัจจุบันตั้งอยู่ที่จังหวัดแพร่เผื่อใครมีโอกาสได้เดินทางไปแถวนั้นก็แวะเวียนเข้าไปทำบุญกันได้เออเอาฤกษ์เอาโชคเอาลาภนะวันนี้หมดเวลาของอำนาจแล้วขอบพระคุณทุกท่านมากเลยที่สละเวลาเข้ามารับชมรับฟังใครดูและชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะนะวันนี้ผมขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ